น้องเบลล่าที่อ่ะตอนนี้ลดสถานะแล้ว
ครับผม
จากคนที่เป็นแฟนกันมาเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยสนิทกัน
ครับ
เหลือพี่น้อง
เป็นพี่น้องเป็นไงบ้างพี่พี่เวียร์เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียร์บ้าง
ใช่ๆๆๆก็ หมายถึงอะไรครับ?
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องลดมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียร์บ้างน้องพูดไปแล้ว
ปรับใช่ไหมครับ จริง ๆ จริง ๆ ก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับ ก็คือ
อืม
เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีอะคนเรา คุยกันรู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ย เรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ
อืม อืม
ให้เหลือแค่พี่น้อง แล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดีต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย ได้ยินไหมครับ?
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับ ครับแล้วก็ยังแบบว่า คือเรา เขาเรียกว่าอะไร ทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ
อือฮึ
ไม่เคยมีเรื่องมือที่ สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลย
อืม อืม อืม
มันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่า
อืม
เอ๊ะ
อือฮึ
บางทีเราอยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้องกันมันน่าจะดีกว่า ก็มีเหตุและผลคุยกันตลอดว่าเราก็โตกันแล้วด้วยอะครับ
พี่เวียร์ประสบการณ์
เวียเก้า
ครับ
เก้าเก้าเวียเก้าเก้าปีเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ ถามมาได้เลยครับ ครับ
กับกับน้องแล้วหยุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับๆจริง
moment นั้นมันเป็นยังไงอ่ะพี่เวีย
ๆ ก็ คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดยังไงดีล่ะ มันก็ มัน มันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ ๆ ก็ลดเลยหรือปรับเลย เราเราก็คือ
อืม
จริง ๆ คนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุด
จะรู้ อา
ๆ หนึ่งที่เราคิดว่า อืม เออ ยังไงดี แล้วก็แบบว่าโอเค
อืม
อย่างงี้แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นทั้งสองอืม
ใช่ครับๆ ๆ เป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่า
เอออืม
เออ ดีจังเลยที่แบบที่เราได้คุยกัน แล้วก็เข้าใจกัน
อืม
แล้วมันก็แฮปปีที่
อืม
ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ย รู้สึกว่าแฮปปีครับ
อืม
ตั้งแต่กี่เดือนแล้วครับ
ครับ จริง ๆ ไม่หรอก เรา เราไม่เสียดายหรอก เพราะว่า จะพูดไงดีอะ คือการที่เราได้รู้จักกัน ได้ ได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองของกันและกัน มันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิด สอนกันไปเรื่อย ๆ แล้วก็ปรับความเข้าใจ คนนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็มีส่วนที่ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็ซึมซับกันมา อะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลา เก้า ปีก็ถือว่า wonderful มาก ก็ดีที่สุดแล้ว
ช่วงที่ลด
อนาคตเหรอ ไม่ ไม่รู้เลยครับ
อืม
ครับผม
ช่วงที่ลดสถานะ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ?
ทำใจได้
ก็จริง ๆ ถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอก เพราะว่า พูดมาหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอด ใช่ครับ เรา เรา เรารู้ เรา เราปรึกษากันตลอด ไม่ใช่แบบว่าอาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือน แล้วเราบอกว่าปุ๊บ เราคุยกันมานานครับ
กี่เดือนแล้วครับพี่เวียร์ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
แสดงว่าใช้ เวีย
ก็นานแล้วครับ นานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
อืม อืมแต่กระแสข่าวมันมันโยงไปหาคุณมือที่สามอยู่เยอะมากพอสมควรเวี
ก็
มันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วย
ยเป็นไง
ไม่มีครับไม่มี
สำหรับ
ๆก็อยากให้
อืม
อย่าไป อย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
อืม อืม
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะพี่เวียร์
ได้คุย กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไหมครับเวียร์กับ
หมายถึงเรื่องอะไรนะ
เรื่องที่ที่เรียน
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยังคนโน้นคนนี้อะ
ไม่ครับไม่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 เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
อืม อืม กับคน กับคนที่เป็นมือที่ สาม ที่โยงยังมาอย่าง อย่างน้องพลอย อย่างเงี้ย อย่างพระพายอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า
อืม
มันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่ง
อืม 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 อา
เลิกเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับครับผมจริงๆก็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 ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปสิบสามหมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีเพราะเราเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่า
อา อืม อืม อา ไปอยู่
ต้องไปใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับมุมมองหรือว่าเอ่อความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึก
อืม
ก็ก็เราก็เสียใจครับ
เป็นเพราะว่าพลอยเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่ สิบสามที่ไปหรือเปล่า?
ไม่นะจริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้ม
อา อื
ใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกัน
ม อืม
ทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากันก็รู้สึกเสียใจก็อย่าอย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ
อืม พี่เวียร์ อีก อีก
ครับ
อา ที่ ที่น่าน เรื่อง เรื่องเรื่อง
ครับผม
เรื่อง อือ
อ๋อก็ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่
อืม อา
พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงอะครับครับผมก็ไปทำงานไปอะไร
อา อา ก็เลยกลายมีกะ อาไปเดากันไปใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่ ที่เวียร์ที่นู่น อะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
อา นั่นแหละมันก็เลย มันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่า เวียร์ move on เร็ว อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะผมผมก็รู้สึกว่าเอ่อคือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมันดีอยู่แล้วอ่าถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ยขนาดนั้นคือผม
อืม
move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง
อืม
move on เนาะ
อืม
move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าอะเนาะใช่ครับ
อืม คือเดิมๆอืม อา ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหมจริงๆ
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
มีเข้ามาหรือยังคะ?
มีเข้ามา
มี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 
เออ
เออ
เฮ้ย
อุ๊ย
ในหรือนอกคะ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
ปิด เออ
ก็ก็มีมี
อืม รีบเปิดใจ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน
อืม
ครับ อืม
เออใช่
ยังก็จะโอ้โฮก็
อืม
เราก็เราเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่าเราก็ยังคุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
อา
ในฐานะพี่ห่วงใยน้อง
ใช่ครับ
ในใน
เราก็เป็น
อยากขับมา
จะ return
แฟนๆแฟนๆยังมีลุ้น
คืนดีกัน
อ๋อก็ก็เข้าใจครับว่าแบบว่าเอ่อคนที่
กันอะไรอย่างเงี้ย
support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็อยากให้ทุกให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงาน
อืม อืม อืม
ในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียร์เองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะก็ดูตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเฮ้ยเจ๋งเราก็กดไลก์ปกติครับ
อากดไลก์ ความรู้สึกต่อ ต่อเบลล่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะเวียร์
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะเราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
อืม อืม
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบชช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขา
ยังมีทักคุยอะไรอย่างงี้กันอยู่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องน้องหมานี่แหละครับ
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่าต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียร์มัน
โอ๊ย <chuckles> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะครับ
พี่เวียร์มัน มันมีประเด็นอยู่อีกประเด็นหนึ่ง ขอให้พี่เวียร์เคลียร์นิดหนึ่ง เรื่องที่เลิกกับน้อง เพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับ
อืม อืม
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
อา
ก็คนคนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมครับว่ามันเกิดมันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกัน
อืม อืม อืม
สองคนแล้วก็อ่าปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกออกมาแบบนี้ซึ่งอ่าทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีแล้ว
อืม
เอางี้เอาเอาเอางี้แล้วกันก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอดครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
Everything good ใช่ไหมครับโอเค
ครับผม โอเคนะ อา โอเค
ครับ
ไป